สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับดิฉันหวานใจและคุณกรณ์สวัสดีเลสเตอร์ในรายการ Football Together สองสี่เจ็ด นะคะ
สวัสดีครับคุณหวานใจ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง
ค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใหญ่เลยนะคะ เรื่องการย้ายทีมที่แบบว่าฮือฮากันทั่ววงการฟุตบอลเลย
ใช่ครับ เรื่องของ Trent Alexander-Arnold กับ Real Madrid นี่เอง
ใช่ค่ะ เรามีทั้งบทสัมภาษณ์จากงานแถลงข่าว มีภาพจากงานเปิดตัวด้วยเอ่อเราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าอะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลัง ความรู้สึกจริง ๆ ความคาดหวังกับสิ่งที่เจ้าตัวบอกว่าเนี่ยแหละความฝันที่เป็นจริง
ครับผม ก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าจับตามองมากๆนะครับ
อืม
เราคงต้องมาวิเคราะห์กันหน่อยว่าเหตุผลลึกๆของการตัดสินใจครั้งนี้คืออะไร แล้วก็เอ่อมันจะส่งผลยังไงบ้างทั้งกับตัวเทรนต์เอง แล้วก็กับสโมสรทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
ค่ะ สิ่งแรกเลยที่หวานใจสัมผัสได้จากงานแถลงข่าวนะคะ คือความตื่นเต้นของเขาเลยแบบว่าชัดเจนมาก เขาบอกเองเลยว่าเป็นวันที่รอคอยมานาน
อืมครับ
แต่เขาก็มีแอบขำนิดๆนะคะ บอกว่านานในที่นี้คือหมายถึงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้แหละ ไม่ใช่ว่ารอมาหลายปีอะไรแบบนั้น
อ๋อ ครับครับเข้าใจได้ <laughs>
แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ย้ำนะคะว่าภูมิใจมาก ๆ ที่ได้มาอยู่ที่นี่ ได้มาอยู่กับสโมสรอย่าง real madrid แล้วก็ชื่นชมเรื่องประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมแห่งชัยชนะของสโมสร
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาพูดถึงภาพจำตอนเด็ก ๆ ที่เขาโตมากับการเห็นมาดริดคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกสามสมัยซ้อนนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งตรงนี้มันก็สะท้อนเหตุผลหลักๆ เลยนะที่เขาเลือกมาดริด คือเขาต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรที่มันยิ่งใหญ่ระดับนี้จริงๆ
อือฮึ
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ คือการได้มาร่วมงานกับกลุ่มผู้เล่นดาวรุ่งเก่งๆ ที่มาดริดมีอยู่ตอนนี้ พวกที่มีพรสวรรค์แล้วก็มีความกระหายในชัยชนะเหมือนๆกัน อันนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญ
อืม จริงค่ะ
เป้าหมายแรกที่เขาพูดถึงก็ชัดเจนมากนะ คือการคว้าแชมป์สโมสรโลกที่อเมริกาเลย
โห เปิดมาก็ตั้งเป้าใหญ่เลยนะคะ
ครับผมก็สไตล์มาดริดแหละครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็อดนึกถึงความผูกพันอันยาวนานของเขากับลิเวอร์พูลไม่ได้เลย เขาเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะ
ใช่ครับ อยู่กับสโมสรมาน่าจะ ยี่สิบ ปีได้มั้งครับ
ใช่ค่ะ นานมาก แล้วเขาก็เล่าว่าได้คุยกับผู้จัดการทีมคนใหม่ ซึ่งก็คือชาบีอลอนโซใช่ไหมคะ
ครับ ตามข่าวก็เป็นอย่างนั้น
ซึ่งเทรนต์เองก็นับถืออลอนโซเป็นไอดอลคนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็บอกว่าตั้งใจจะเรียนรู้ทุกอย่างจากผู้จัดการทีมคนนี้แบบว่าเหมือนฟองน้ำเลยพร้อมซึมซับทุกอย่าง
อืม ก็เป็นการแสดงความเคารพที่ดีนะครับ ทั้งต่อสโมสรเก่าแล้วก็ผู้จัดการทีมคนใหม่
แล้วการอำลาจากฝั่งลิเวอร์พูลเองก็ดูอบอุ่นดีนะคะ เห็นว่าทางเจ้าของสโมสรก็มีการกล่าวขอบคุณเขาด้วย
ครับ บรรยากาศดูเป็นไปด้วยดี ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีครับ
ทีนี้มาถึงประเด็นเรื่องการตัดสินใจค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าคำถามที่เขาถามตัวเองเนี่ยไม่ใช่ว่า จะย้ายไปที่ไหน
อือฮึ
แต่เป็นคำถามว่าจะย้ายหรือไม่ย้ายต่างหาก
อ๋อ คือในใจมีคำตอบอยู่แล้วว่างั้นเถอะ
เขาบอกว่าถ้าต้องออกจากลิเวอร์พูลจริงๆเนี่ยปลายทางมันมีแค่ที่เดียวเท่านั้นแหละ คือ real madrid
โอ้โห ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ แม้จะยอมรับว่าเป็นเรื่องยากมากๆนะคะ กับการต้องทิ้งบ้านที่อยู่มา ยี่สิบ ปี แต่เขาก็มั่นใจว่าเลือกถูกทางแล้ว เป็นการตัดสินใจที่แน่วแน่มาก
ครับ ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงสถานะหรือว่าแรงดึงดูดพิเศษของ real madrid จริง ๆ นะครับ ในมุมมองของนักเตะระดับท็อปของโลกหลาย ๆ คน
จริงค่ะ มีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่น่าสนใจแทรกมาด้วยนะคะ คือเรื่องการเลือกใช้ชื่อบนหลังเสื้อ
อ๋อ ใช่ ๆ เห็นอยู่ครับ
เขาเลือกใช้แค่ Trent เฉย
ครับ ทำไมล่ะครับ ชื่อเต็มเขาก็เพราะดีออก alexander-arnold
ๆ คือเขาให้เหตุผลว่าชื่อเต็มมันมี สาม พยางค์แล้วก็มีขีดกลางด้วยใช่ไหมคะ อาจจะทำให้คนในยุโรปหรือคนที่ไม่คุ้นเคยอ่ะสับสน หรือเรียกยากนิดหน่อย
อ๋อ เข้าใจได้ได้
ก็เลยเลือกใช้แค่ Trent เพื่อความง่ายไปเลย เรียกง่ายจำง่ายดี
ครับ ก็เป็นการตัดสินใจที่ practical ดีนะ
ก่อนไปฟังเนื้อหาดีๆ ในช่วงต่อไป ต้องขอขอบคุณงามๆ Gizmo Thailand ที่เป็นผู้สนับสนุนรายการนะคะ Gizmo มีมากกว่า สิบสาม สาขาใน premium shop ชั้นนำทั่วกรุงเทพ หรือใน เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้บ้านคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์มือถือ สายชาร์จ หูฟัง ฟิล์มกันรอย แบตสำรอง ลำโพงบลูทูธ พัดลม โอ้โห มีครบ สามารถสแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ มีบริการจัดส่งให้ฟรี เมื่อซื้อสินค้าครบตามเกณฑ์ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ Gizmo อุปกรณ์เสริมดีๆ ที่คุณต้องมีติดบ้านกันนะจ๊ะ
อีกเรื่องที่แบบหวานใจว่าน่าทึ่งมากแสดงถึงความเป็นมืออาชีพสุดๆเลยคือ
เรื่องภาษาสเปน
ใช่เลยค่ะ ทักษะภาษาสเปนของเขาในวันเปิดตัวคือแบบพูดได้ค่อนข้างคล่องเลยนะ
ใช่ครับ ผมก็ประหลาดใจเหมือนกัน เตรียมตัวมาดีมาก
มากๆค่ะ คือมันทำให้เห็นเลยว่าเขาตั้งใจมากๆที่จะปรับตัวเข้ากับที่ใหม่ วัฒนธรรมใหม่ สภาพแวดล้อมใหม่
ครับ อันนี้ต้องชื่นชมจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ การย้ายประเทศแล้วต้องมาเรียนภาษาใหม่เนี่ย
ๆ แล้วเรื่องในสนามล่ะคะ เขามีพูดถึงเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆบ้างไหม
มีครับ เขาก็พูดถึงดานี่คาบาคาวด้วยความเคารพนะครับ ก็ตำแหน่งเดียวกัน แบ็คขวาเหมือนกัน
อือหือ
แล้วก็ดูตื่นเต้นมาก ๆ ที่จะได้เล่นร่วมกับพวกซูเปอร์สตาร์อย่างเอ็มบัปเป้ แล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์
อ๋อ ใช่สิเนาะปกติต้องเจอในฐานะคู่แข่งตลอด
ครับ คราวนี้ได้มาอยู่ทีมเดียวกันแล้ว ก็คงตื่นเต้นแหละครับว่าจะผนึกกำลังกันได้ขนาดไหน
แล้วมีประเด็นเรื่องเสียงวิจารณ์เก่าๆ เกี่ยวกับเกมรับของเขาไหมคะ หรือเรื่องที่ว่าพอย้ายมาสเปนแล้วคนจะยอมรับเขามากขึ้นไหมเมื่อเทียบกับตอนอยู่อังกฤษ
มีคนถามครับ มีนักข่าวถามประเด็นนี้เหมือนกัน
แล้วเขาตอบว่ายังไงบ้างคะ
เขาตอบชัดเจนดีนะครับ คือบอกว่าเป้าหมายหลักของเขาเนี่ย คือการทำตามแท็กติกที่ผู้จัดการทีมต้องการ ช่วยทีมให้ชนะ
อือฮึ
ไม่ใช่การมาเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับใคร หรือว่าต้องการการยอมรับจากคนภายนอกเป็นหลัก
อืม เป็นทัศนคติที่ดีนะคะ ดูมุ่งมั่นกับทีมมาก
ใช่ครับ ซึ่งก็เป็นทัศนคติที่น่าสนใจนะ เมื่อต้องมาอยู่ภายใต้ความกดดันมหาศาลที่มาดริด ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องฟูลแบ็กเกมรุกก็จริง แต่ขณะเดียวกันความคาดหวังมันสูงมาก มันเรียกร้องความสมบูรณ์แบบรอบด้านจริง
ๆ นั่นสิคะ มันก็เป็นคำถามเหมือนกันนะว่าสไตล์การเล่นของเขาที่เด่นเรื่องการสร้างสรรค์เกมจากแนวลึก การวางบอลยาวแม่นๆเนี่ย จะเข้ามาปรับเข้ากับระบบของมาดริดได้ยังไงบ้าง
ๆ ครับ หรือว่าทางทีมทางโค้ชจะมีการปรับแท็กติกบางอย่างเพื่อดึงศักยภาพสูงสุดของเขาออกมาใช้หรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่แฟนบอลทั้งแฟนมาดริดแล้วก็แฟนบอลทั่วโลก รอดูมากที่สุดเลยนะครับ ว่าการผสมผสานตรงนี้มันจะออกมาเป็นยังไง
ทางฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรเองก็กล่าวชื่นชมเทรนต์เยอะเลยนะคะในวันเปิดตัว
ครับผมก็แน่นอนอยู่แล้วครับ ท่านประธานก็บอกว่าเทรนต์เป็นนักเตะที่พิเศษมากๆ เป็นหนึ่งในแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลก เป็นตำนานของลิเวอร์พูลไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็บอกว่าการที่เทรนต์เลือกย้ายมามาดริดเนี่ย มันแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาที่แท้จริงของเจ้าตัวเลย
ครับก็เป็นการต้อนรับที่อบอุ่น แล้วก็เป็นการให้เกียรตินักเตะอย่างเต็มที่
สรุปแล้วนะคะ การย้ายทีมครั้งนี้ของ Trent Alexander-Arnold เนี่ย มันเต็มไปด้วยความคาดหวังจริง ๆ ทั้งจากตัวนักเตะเอง จากสโมสรใหม่แล้วก็จากแฟนบอลทั่วโลกเลย
ใช่ครับ มันมีหลายมิติที่น่าสนใจมาก
ทีนี้ถ้าจะให้มองไปข้างหน้าล่ะคะ กับสัญญายาวๆที่เขาเซ็นไป
ๆ อืม อันนี้น่าคิดเลยครับ คือเมื่อพิจารณาจากพื้นฐานของเทรนต์นะ การที่เขาดูเหมือนจะให้ความสำคัญกับความสำเร็จของทีมเป็นหลัก มากกว่าคำชื่นชมส่วนตัว
ค่ะ
แล้วก็การย้ายมาอยู่กับสโมสรอย่าง real madrid ที่มีประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่กับฟูลแบ็กเกมรุกอย่างมาเซโลหรือโรเบโตคาร์ลอสในอดีต
ใช่เลยค่ะ ตำนานทั้งนั้น
แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นสโมสรที่เต็มไปด้วยความกดดันมหาศาล ความคาดหวังที่สูงลิ่วตลอดเวลา
อือหือ
มันก็น่าคิดนะครับว่าอีก หก ปีข้างหน้า ในสีเสื้อขาวของ real madrid เนี่ย เราจะได้เห็นพัฒนาการของเขา ทั้งในแง่ของรูปแบบการเล่น แล้วก็ในแง่ของทัศนคติหรือ mentality เนี่ย มันจะไปในทิศทางไหน
อืม น่าสนใจมากค่ะ
เขาจะสามารถยกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้นได้ไหม จะสามารถสร้างตำนานบทใหม่ในแบบฉบับของตัวเองที่ซานติอาโกเบอร์นาเบลได้หรือเปล่า อันนี้คือคำถามสำคัญเลยครับ
ค่ะ ก็คงต้องบอกว่าการเดินทางบทใหม่ของ Trent Alexander-Arnold ที่ Real Madrid เนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นจริง ๆ นะคะ
ครับเพิ่งเริ่มเลย
เราก็คงต้องติดตามกันต่อไปยาวๆเลยค่ะว่าเขาจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์สร้างตำนานบทใหม่กับสโมสรแห่งนี้ได้สำเร็จหรือไม่ ภายใต้ความคาดหวัง แล้วก็โอกาสครั้งสำคัญในชีวิตค้าแข้งของเขาครั้งนี้
ครับผม ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ
เอาล่ะค่ะสำหรับวันนี้เวลาของการเจาะลึกเรื่องราวของเทรนต์กับมาดริดก็คงประมาณนี้นะคะ
ครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะคะ ยังไงฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และปักตะไคร้ให้หวานใจนิดนึงนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องนี้กันค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ได้ข่าวว่าทางสวัสดีเลสเตอร์ได้ทำกิจกรรม ให้เด็กที่สนใจจะมาฝึกซ้อมในช่วงปิดภาคเรียน ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม กับทาง Fox Academy ที่สนามแห่งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ยังไงรายละเอียดต่างๆ ผมจะลงลิงก์ไว้ให้นะครับ ยังไงลองกดลิงก์ดู หรือสนใจตรงไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่อีเมลนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together สองสี่เจ็ด นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, twenty-four seven. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, we stand as one. Glory's calling, the race ain't done.